สถาบันอาหาร พลังขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอาหารไทยสู่สากล สถาบันอาหารจัดตั้งขึ้นจากแนวคิดของภาครัฐและภาคเอกชน ต้องการหาองค์กรที่ทำหน้าที่เป็นแกนนำในการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่อการพัฒนาภาคอุตสาหกรรม จึงได้มอบหมายให้สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ ที ดี อาร์ ไอ ดำเนินการศึกษา และจากผลการศึกษาได้มีข้อสรุปและเสนอแนะให้มีหน่วยงานใหม่ที่จะเป็นองค์กรนำในการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมอาหารของประเทศไทยในรูปแบบของสถาบัน ในช่วงเวลาดังกล่าว กระทรวงอุตสาหกรรมมีดำริที่สอดคล้องและเป็นแนวทางเดียวกัน จึงได้นำเสนอเรื่องการจัดตั้งสถาบันอาหารเข้าสู่วาระการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี และมีมติให้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในรูปแบบองค์กรเครือข่าย ภายใต้อุตสาหกรรมพัฒนามูลนิธิ สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม เพื่อดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารของประเทศไทย ให้มีศักยภาพและสามารถแข่งขันได้ในระดับโลก วิสัยทัศน์ สถาบันอาหารจะเป็นองค์กรชั้นนำในการสร้างคุณค่าหรือ value creation ให้กับอุตสาหกรรมอาหารของไทย เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ ด้วยการบริการที่เป็นเลิศ พันธกิจ สร้างคุณค่าด้านวิชาการ เทคโนโลยี และองค์ความรู้ที่ล้ำสมัย ทันสถานการณ์ ที่ตอบสนองความต้องการของภาครัฐและเอกชน เพื่อส่งเสริมการแข่งขันของอุตสาหกรรมอาหาร บทบาทในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอาหาร หนึ่ง วิจัยและติดตามนโยบาย เพื่อส่งเสริมการแข่งขันของอุตสาหกรรมอาหาร ตามความต้องการของภาครัฐและเอกชน สอง ประสานงานระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน ในการให้ข้อมูล ชี้นำ และเสนอแนะแนวทางในการแก้ไขปัญหา และเพิ่มความเข้มแข็งให้กับอุตสาหกรรมอาหาร สาม เป็นหน่วยงานกลางในการรวบรวม บริหารจัดการ สังเคราะห์ วิเคราะห์ และเผยแพร่ความรู้ของอุตสาหกรรมอาหาร สี่ สนับสนุนอุตสาหกรรมอาหาร โดยการให้บริการด้านเทคนิค วิจัยพัฒนา และวิศวกรรม รวมถึงการให้ความรู้ที่สอดคล้องกับความสามารถหลักของสถาบัน ห้า สนับสนุนการพัฒนาบุคลากรให้กับอุตสาหกรรมอาหาร เพื่อพัฒนาความสามารถของอุตสาหกรรมโดยรวม บริการสำหรับภาคอุตสาหกรรม NFI Service สี่ เอส Serve Your Strategy ตอบสนองงานด้านกลยุทธ์ บริการวิจัยนโยบาย ดำเนินการศึกษาวิจัยเชิงนโยบาย สังเคราะห์ความตกลงภายใต้การเจรจาทางการค้า และเผยแพร่ข้อมูลผลกระทบที่อาจเกิดกับอุตสาหกรรมอาหาร ศึกษาและประเมินความเสี่ยงของสินค้าอาหาร นำเสนอนโยบายหรือยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารเชิงรุก บริการวิจัยผลิตภัณฑ์อาหาร มีหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยเพื่อให้เกิดผลิตภัณฑ์อาหารในรูปแบบเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตร และอาหารที่ตรงกับความต้องการของตลาดโลก บริการวิเคราะห์ข้อมูล ให้บริการข้อมูลที่ทันสมัยเชื่อถือได้ ทั้งในรูปแบบเอกสารวิชาการ และจัดทำขึ้นใหม่ตามคำร้องขออาทิ จัดทำบทวิเคราะห์แผนธุรกิจวิจัยตลาด รวมทั้งเสริมสร้างความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนข้อมูล เพื่อให้เกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ ด้านอุตสาหกรรมของประเทศในอนาคต ผ่านสื่อหลัก ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอฟ ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และ Food Intelligence Center เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช เอฟ ไอ ซี ดอท เอ็น เอฟ ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และสื่อสาธารณะอื่นๆ Serve Your Standard ตอบสนองงานด้านมาตรฐาน บริการที่ปรึกษาอุตสาหกรรม ให้บริการด้านการให้คำปรึกษาระบบคุณภาพที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นสากล อาทิ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี บี อาร์ ซี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันแปด ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน เวอร์ชันสองพันห้า ไอ เอส โอ สแลช ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า และ Clean Technology พร้อมรับตรวจประเมินเบื้องต้น หรือ Pre-Audit Pre-Assessment บริการด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต บริการให้คำปรึกษาในการนำระบบ Green Productivity หรือการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประยุกต์ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม Serve Your Specialist ตอบสนองงานด้านการสร้างความเชี่ยวชาญ บริการฝึกอบรม ให้บริการฝึกอบรมเชิงวิชาการด้านอุตสาหกรรมอาหาร ครอบคลุมทั้งด้านเทคนิค บริหารจัดการ และการเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งให้บริการทั้งในรูปแบบการฝึกอบรมทั่วไปหรือ Public Training และการฝึกอบรมเฉพาะกลุ่มภายในหน่วยงาน หรือ In-house Training Serve Your Safety ตอบสนองงานด้านความปลอดภัย บริการทดสอบความชำนาญด้านห้องปฏิบัติการ ให้บริการงานทดสอบความชำนาญด้านจุลชีววิทยา เคมีในอาหารและน้ำ บริการตรวจวิเคราะห์ทางเคมี ให้บริการงานตรวจวิเคราะห์ทางเคมี เช่น งานตรวจวิเคราะห์ทางเคมีทั่วไป งานตรวจวิเคราะห์วิตามิน งานฉลากโภชนาการแบบไทยและอเมริกา งานตรวจวิเคราะห์แร่ธาตุและโลหะหนัก งานตรวจวิเคราะห์สารพิษจากจุลินทรีย์ งานตรวจวิเคราะห์สารเจือปนในอาหาร งานตรวจวิเคราะห์สารตกค้างจากยาฆ่าแมลง และงานตรวจวิเคราะห์ยาสัตว์ตกค้าง บริการตรวจวิเคราะห์ทางจุลินทรีย์ ให้บริการงานตรวจวิเคราะห์อาหารทั่วไป และงานตรวจวิเคราะห์ จี เอ็ม โอ ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข บริการทดสอบ Temperature Distribution และ Heat Penetration สำหรับอาหารในภาชนะบรรจุปิดสนิท บริการทดสอบการกระจายความร้อนของหม้อฆ่าเชื้อ หรือ Temperature Distribution Test และงานทดสอบหาค่าอัตราแทรกผ่านความร้อนของผลิตภัณฑ์อาหารในภาชนะบรรจุปิดสนิท หรือ Heat Penetration Test บริการสอบเทียบเครื่องมือวัด ให้บริการด้านเทคนิคเรื่องการตรวจสอบความใช้ได้ของวิธีการสอบเทียบ หรือ Validation การประเมินค่าความไม่แน่นอนของการวัด หรือ Measurement of Uncertainty และให้บริการงานสอบเทียบเครื่องมือวัดได้แก่ เครื่องชั่ง เครื่องแก้ว ตู้อบอุณหภูมิ เพื่อรองรับระบบมาตรฐานสากล ห้องปฏิบัติการของสถาบันอาหาร สามารถออกรายงานผลการวิเคราะห์ หรือ Certification of Analysis ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ซึ่งได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข กรมวิทยาศาสตร์บริการ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และสามารถออกรายงานผลการสอบเทียบเครื่องมือวัด หรือ Certification of Calibration ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า โดยได้รับการรับรองจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ทั้งนี้ Certification of Analysis and Calibration โดยสถาบันอาหาร เป็นที่ยอมรับใน สิบเก้า ประเทศ โดยแบ่งงานออกเป็นด้านต่างๆ ดังนี้ งานด้านเคมี งานด้านจุลชีววิทยา งานด้านสอบเทียบ งานด้านทดสอบความชำนาญ ศูนย์วิจัยและประเมินความเสี่ยงด้านอาหารปลอดภัย เป็นศูนย์กลางการวิเคราะห์ความเสี่ยง หรือ Risk Analysis ด้านอาหารปลอดภัยของอุตสาหกรรมอาหารและผู้บริโภคในประเทศไทย มีภารกิจดำเนินการวิจัยการประเมินความเสี่ยง และสื่อสารข้อมูลความเสี่ยงด้านความปลอดภัยอาหาร เพื่อสร้างขีดความสามารถให้อุตสาหกรรมอาหารไทย โดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือหลักในการพัฒนางานด้านความปลอดภัยอาหารของประเทศ และผลิตข้อมูลด้านความปลอดภัยอาหารที่ภาครัฐสามารถนำไปใช้สนับสนุนการกำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารของประเทศ ใช้สนับสนุนการเจรจาต่อรองทางการค้าในเชิงรุกหรือ proactive และข้อพิพาทกรณีที่ประเทศคู่ค้านำประเด็นที่เกี่ยวกับความปลอดภัยอาหารมาเป็นข้อต่อรองการนำเข้าสินค้าอาหารของไทย รวมทั้งเป็นศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการวิเคราะห์ความเสี่ยงไปสู่ภาคอุตสาหกรรมอาหาร และเผยแพร่ข้อมูลความเสี่ยง ความรู้ด้านความปลอดภัยอาหารที่ถูกต้อง รวดเร็ว ชัดเจน และเข้าใจง่าย ไปสู่ผู้บริโภค อันจะส่งผลให้เกิดการคุ้มครองสุขภาพอนามัยของผู้บริโภคภายในประเทศอย่างยั่งยืน สถาบันอาหารเป็นหนึ่งในหน่วยงานสำคัญที่เป็นพลังขับเคลื่อนพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารไทยให้ก้าวสู่มาตรฐานโลก และเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน อันจะส่งผลให้ประเทศไทยเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของโลก นำครัวไทยสู่ครัวโลก